ขั้นตอนแรกนะคะ ฉีกมะพร้าวให้เป็นขุยๆค่ะ ให้ละเอียดค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำแป้งเปียกนะคะ เอาแป้งใส่หม้อค่ะ จากนั้นเติมน้ำค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งละลายน้ำจนหมด พอแล้ว
มันขาวเลยเนี่ย
เอาหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะ แล้วก็กวนเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จากก้อนๆนะคะ ก็จะเริ่มกลายเป็นใสๆค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนถ้าเริ่มแห้งก็เติมน้ำค่ะ ได้แล้ว
เอาน้ำไหม
ไม่เป็นไร
เติมน้ำเติมน้ำให้ดูเติมน้ำให้ดู
เติมน้ำเติมน้ำค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำค่ะ พอแล้วไม่ต้องเยอะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีก พอ
มันเหนียว
แต่มันก็แห้ง ค่ะ มันเริ่มใสมากขึ้นค่ะใกล้จะได้แล้ว
พี่ยังขาว
เอาหยุดได้ ได้แล้วค่ะ แป้งเปียกใสๆหนืดๆเหนียวๆ คนไปอีก
ไม่ต้องแยกน้ำเหรอ บอกว่าเอาอะไรนะเส้น น้ำราดหน้า
ได้ที่แล้วค่ะ
ปิดแก๊สไหม
ปิดแก๊สแล้วก็ยกออกมาเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเอาแป้งเปียกที่ได้นะคะ ที่เหนียวๆอย่างนี้ค่ะ ใส่ไปในกะละมังที่มี ใส่ไปในกาบมะพร้าวค่ะ เพื่อคลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้กาบมะพร้าวก็จะเริ่มเข้ากับแป้งเปียกแล้วค่ะ แทรกเข้าไปทุกซอกทุกมุม ทุกห้องหัวใจไม่ใช่ห้องนอน ไม่เคยใส่ก้อนไม่เคยปิดเอาไว้
เปิดเพลงวะ
ยำยำยำสองมือยำยำยำซ้ายยำ
ยำยำขวายำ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 โอเคค่ะ หลังจากนั้น อุ้ยกระถาง เอาตัดเลยตัดค่ะ ต่อไปนำกาบมะพร้าวที่ได้ มาใส่ในกระถางเพื่อขึ้นรูปค่ะ ใจเย็นๆ อย่ารีบไปเซ็นนะจ๊ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้เป็นรูปกระถางค่ะยาไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วขึ้นรูปเสร็จแล้ว
ก็ตากแดด
จะได้แบบนี้ค่ะ
ตากแดด
เพื่อนกูไม่ใช่เขียนนี่ด้วยเหรอ
กูอย่างชายโย